ในหน่วยมณฑลทหารบกที่ 32 ของเราในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ เราได้ช่วยเหลือมาโดยตลอดและอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนั้นก็ยังมีพื้นที่จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ซึ่งเราจัดงานกาดก้อมหอมฮักบ้านป่องนักลำปางนะครั้งที่แล้วนะคะ เราก็มีพื้นที่สำหรับพี่น้อง 1 2 3 4 ยายน้อยนะเราบอกว่าจื่อของมันคุณตาคุณจื่อตานึกนะจ๊ะ เอามาอีเอามาอีนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวก็ช่วยกันเนาะเอาไป
บอกเอานี่แหละเอานี่แหละ
ประกอบพิธีประดับยศบนสโมสรเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ หลังจากพิธีประดับยศนะคะเรียบร้อยแล้วก็จะได้มี
เดี๋ยวเมื่ออันผมเป็นบางส่วนแล้วก็เหลือไว้ในรถ เดี๋ยวผมเอาเพิ่นมา ถึงจะทำหอมนึง นะเดี๋ยวผมจะเอาสอง